สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับ จากร้าน East West House of Music นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นล่าสุดนะครับ จากค่าย Yamaha นั่นก็คือ PSR SX หกร้อย นะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ จากตระกูล SX ของค่าย Yamaha นะครับ ก็จะมีรุ่น เจ็ดร้อย เก้าร้อย นะครับ ซึ่งมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเพิ่งมานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับสำหรับช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาต แล้วก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจเพจร้าน East West House of Music ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันจะมีอะไรที่มันพิเศษมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับของ PSR SX หกร้อย นะครับ เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับ หน้าจอสีนะครับ มีลักษณะเดียวกันกับ SX เจ็ดร้อย และก็ เก้าร้อย นะครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กลงมานะครับ ยังสัมผัสไม่ได้นะครับ ยังไม่ทัชสกรีนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ น้ำหนัก แปดจุดหนึ่ง กิโลกรัม ดูจาก body แล้วก็จะมีขนาดเล็กกว่า เจ็ดร้อย และก็ เก้าร้อย พอสมควรนะครับ แปดร้อยห้าสิบ เสียงบวก สี่สิบสาม ชุดกลองนะครับ มีชุดเสียงพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ อย่างเช่น Super Articulation นะครับ มี เจ็ดสิบสาม เสียง Mega Voice เพิ่มมาอีก ยี่สิบเจ็ด เสียงนะครับ เสียง Sweet มี ยี่สิบเจ็ด เสียง หกสิบเอ็ด เสียง Cool แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด เสียง Live นะครับผม ก็คือชุดเสียงพิเศษที่มีจากรุ่นท็อปก่อนหน้านี้ก็คือ PSR เอส เก้าเจ็ดห้า นะครับ ก็เอามารวมไว้ที่ PSR SX หกร้อย แล้วนะครับ ผสมเสียงได้สอง layer นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Polyphony มี สี่ร้อยสิบห้า จังหวะนะครับ จังหวะให้มาเยอะกว่า SX เจ็ดร้อย อีกนะครับ controller ยังเป็นลูกล้ออยู่นะครับผม ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ในขณะเดียวกัน เจ็ดร้อย กับ เก้าร้อย เป็นจอยสติ๊กนะครับ สร้างจังหวะได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สามารถ Record Audio ได้นะครับ ก็คือเสียบไมค์ร้องเพลงบันทึกเสียงร้องได้นะครับ ในหนึ่งเพลงบันทึกได้ แปดสิบ นาทีต่อหนึ่งเพลงนะครับ ขนาดของลำโพง สิบห้า วัตต์คูณสองนะครับ ความจุในตัวเครื่อง สมมติว่าเราจะเอามีเสียงแซมเข้ามานะครับ ก็ หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ นั่นคือความจุของ เอ่อ expansion นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องครับ
ครับผมนั่นคือภาพรวมต่างๆนะครับของหมวดเปียโนนะครับที่มากับตัวเครื่อง PSR SX หกร้อย นะครับ เราสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงต่างๆที่เราจะเอามาบรรเลงนะครับผมมีให้เราเลือกแบบเยอะมากนะครับทีนี้นอกจากเสียงเปียโนแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเสียง เครื่องดนตรีที่เป็นพวกเครื่องสายเสียงกีตาร์เสียงไวโอลินต่างๆนะครับก็มากับตัวเครื่องด้วยนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมผมต้องบอกว่าเสียงลำโพงที่มากับตัวเครื่องเนี่ยฮะเวลาผมได้ยินเสียงเนี่ยต้องบอกว่าเสียงหนานะครับเสียงค่อนข้างที่จะดีมากกว่ารุ่นเดิมนะครับนั่นก็คือ PSR หกเจ็ดศูนย์ นะครับเสียงหนาขึ้น ถ้าสำหรับท่านใดที่จะเอาไปเล่นกับวงเนี่ยผม บอกว่าสบายมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูหมวดเครื่องสายกันครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากเครื่องสายที่เราจะเอามาบรรเลงนะครับกับทางด้านมือมือขวาของเรานะครับที่เล่นเพลงต่างๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพวกเครื่องสายนะครับยังจะเข้าไปอยู่ในชุดของสไตล์ด้วยนะครับ เพราะว่า ยามาฮ่าเขาจะมีชุดสไตล์ที่เขาเรียกว่า Free Play นะครับซึ่งเราสามารถ control แบบ ทำให้ sound เพลงนั้นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเพลงที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ต่างๆนะครับก็ทำให้บทเพลงนั้นแบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับเป็นเพลงซีรีส์ของพระพุทธเจ้านะครับเดี๋ยวลองเอามาเล่นเป็นเป็นบทเพลงนี้นะครับแล้วก็จะใช้เป็นสไตล์ที่มากับเสียงเครื่องสายนะครับเดี๋ยวลองชมกันครับผม ครับผมนั่นก็คือภาพรวมต่างๆนะครับของชุดเสียง SX หกร้อย นะครับผมทีนี้ผมจะพาไปดูชุดจังหวะที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ SX หกร้อย นะครับให้จังหวะมาถึง สี่ร้อยสิบห้า จังหวะนะครับจริงๆมากกว่า SX เจ็ดร้อย อีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับซึ่ง ผมต้องการ sound ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ตัวรุ่นเล็กสุดของ Yamaha ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมจังหวะที่มาพร้อมกับตัวเครื่องกันเลยครับผม ครับผมนั่นก็คือชุดเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ภาพรวมต่างๆชุดจังหวะต่างๆนะครับของ PSR SX หกร้อย นะครับที่ผมได้นำเสนอไปนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดไลค์ เพจ Facebook ของ ร้านนะครับก็คือ East West House of Music นั่นเองนะครับผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือราคา สามหมื่น นะครับฟังดีๆนะครับ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน Yamaha ทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาเรียนเพิ่มเติมที่ร้าน East West House of Music ได้เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะเอาเป็น เพลงพื้นบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำนะครับเพลงวาไรตี้ต่างๆนะครับจะเอาไว้รวบรวมไว้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมฝากทุกท่านติดตาม PSR SX หกร้อย แล้วก็ร้าน East West House of Music ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ